สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นกองกากมันนะคะ แรกๆเล็กว่าเล็กจะสั่งกากมันมาเพื่อปลูกเห็ดฟางนะคะ แต่ทีนี้มีหลายสาเหตุที่ไม่ได้ทำแล้วทีนี้เห็ดก็เลยออกค่ะ แล้วคนที่เอากากมันมาส่งนะคะ เขาบอกว่าผสมไว้เพื่อปลูกเห็ดฟางโดยตรงท่านผู้ชมดูค่ะ ดูเห็ดเกิดนะคะ เห็ดเกิดจริง นี่ค่ะ พอมีฝนตกนะคะ เห็ดเกิดเยอะเลยเนาะเล็กไม่ได้มาดูนะคะ บานไปเยอะมาก นี่ค่ะ นี่ สีมันจะเป็นสีดำถ่ายให้ดูค่ะ แล้วก็จะเก็บให้ดูด้วยนะคะ นี่คนที่เอามาส่งบอกจริงๆว่าเอาไว้ปลูกเห็ดฟางจริงๆ เล็กมีเชื้อเห็ดฟางนะท่านผู้ชมก็คือจะเอาเชื้อมาโรยตรงนี้เลยนะคะ เกิดเห็ดขึ้นจริงๆค่ะ เชื่อว่ากินได้แน่นอนเนาะดูค่ะสวยมากเลย เดี๋ยว มันมีหมาน้อยมาแย่งตะกร้าเล็กละ กากอ้อยก็มีนะคะ มีเห็ดเกิดขึ้นด้วย เห็นไหมเห็ดธรรมชาติค่ะ โดนแย่งตะกร้ามาแล้วนี่จ้ะ น้องหมาเล็กคือดื้อมาก นี่ถ้าเป็นเห็ดบานน่ะ ก็คือเขาบอกว่าจะต้านมะเร็งนะคะ อย่าไปทำนะปุ๊กกี้ นี่ค่ะ เก็บได้เลย เดี๋ยวเราค่อยเอาไปล้างนะคะ ได้เยอะเลยนะคะนี่ โดยที่เรา เนี่ยอันนี้ยิ่งสวยค่ะบ่ต้องกวนบ่ต้องกวนกับตาล ยุงมาแล้วค่ะท่านผู้ชมนี่ สวยมากเลยค่ะ เนี่ย เป็นเห็ดฟางเลยแต่ทีนี้มันดำเพราะว่ามันเป็นสีธรรมชาตินะคะ ของกากมันดูจะมาช่วยเก็บค่ะ พังหมดแล้ว พังหมดแล้วเนี่ย อันนี้คือดอกตูมเล็กค่ะท่านผู้ชม นี่ พังจริง เนี่ยเป็นเห็ดฟางเลยค่ะเนี่ย เนี่ยอันนี้ยิ่งสวย เนี่ยค่ะ เห็ดฟางเลยดู ได้เยอะเลยค่ะ ที่บานๆก็มีนะคะ บานๆเล็กก็จะเก็บไป แต่ก็คืออันนี้ก็จะขยี้ให้เป็นเชื้อเนาะน่ะ เยอะเลย เกิดเหตุจริงนะคะ เขาไม่โกหกเราจริงๆด้วย นี่ เดี๋ยวมีเชื้อเห็ดฟางพรุ่งนี้นะคะ เล็กจะมาวันนี้มันค่ำแล้ว แย่งเห็ดกับน้องหมา อยากรู้ไปซะทุกเรื่อง นี่ได้เยอะเหมือนกันนะคะนี่ เอาไปหมกได้เลยเนาะ เรามีใบตองนะคะ อุ้ยจริงๆมันเยอะนะคะท่านผู้ชมฝั่งนู้นก็มี เนี่ยเราไม่ได้มาดู ตุ่มๆก็มีค่ะ เห็นไหม เกิดใหม่ อยู่ข้างล่างนั้นก็มีค่ะ เกิดเห็ดได้จริงๆ มาถ่ายให้ดู เนี่ยนี่โดนหมาเหยียบไปเรียบร้อย ไม่เป็นไรค่ะ มีอีกแล้วนี่ค่ะท่านผู้ชม โอ้ยง่ายมากเลย ได้เห็ดกินเฉยเลยบานแล้ว เก็บไปให้พี่ดู โอ้โคนมันใหญ่มากเลยค่ะ นี่ ดื้อจริงๆเลย มาให้ข้าวหมาค่ะ เล่นด้วยทุกที่ โอเคค่ะท่านผู้ชมก็มาถ่ายให้ดูนะคะ ก่อนหน้านี้เล็กเคยถ่ายแล้วว่าเค้กอ้อยกับกากมันคือมันมีเชื้อเห็ดนะคะ เขาทำเชื้อเห็ดมาเรียบร้อยแล้วก็มันเนี่ยเขาเอาไปปลูกเป็นเห็ดฟางเล็กเคยลงแล้วนะคะ คลิปหนึ่งที่ไปถ่ายเห็ดฟางนะคะ ก็มีจริงๆเอาเชื้อใส่ก็เกิดได้จริงๆนะคะ ค่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ